สมที่ดีในสมพลัส
ดื่มโสมพลัสนอกจากจะแรงดีแล้ว ยังได้อะไรอีกบ้าง ไปดูกัน กับโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ มารุ้นรวยก่อนใคร ง่ายๆ แค่ไลน์โสมพลัสแล้วส่งรหัสใต้ฝา นอกจากจะลุ้นรวยแล้ว ยังสะสม point ไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วย รู้แบบนี้ต้องดื่มโสมพลัสทุกวันแล้ว เพราะโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ สะสมง่ายๆ แลกได้ทุกคน
สมที่ดีในสมพลัส
ว่าที่ร้อยโทณัฐพงษ์พรพฤทธิพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคกเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคกได้รับการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นดังนี้โครงการก่อสร้างถนนลาดยางรหัสทางหลวงท้องถิ่นพชทถุง หกแปด ศูนย์ศูนย์เก้า สายสามแยกหน้าวัดป่าหมู่ที่สองหมู่ที่สิบหกบ้านน้ำอ้อมเหนือตำบลบ้านโคกงบประมาณ แปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตรหัสทางหลวงท้องถิ่นพชทถุง หกแปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด สายบ้านหัวนาถึงบ้านโนนอิฐหมู่ที่แปดตำบลบ้านโคกงบประมาณ เก้าล้านหนึ่งหมื่น บาทโครงการก่อสร้างถนนลาดยางรหัสทางหลวงพชทถุง หกแปด ศูนย์หนึ่งสาม สายบ้านนนจันทร์หมู่ที่สิบบ้านกงกระยังใต้หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลบ้านโคกงบประมาณ เก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาทโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตรหัสทางหลวงพชทถุง หกแปด ศูนย์ศูนย์สอง สายวัดน้ำอ้อมหมู่ที่สิบหกโรงสีชุมชนหมู่ที่สิบสองตำบลบ้านโคกงบประมาณ เก้าล้านแปดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตรหัสทางหลวงพชทถุง หกแปด ศูนย์ศูนย์แปด สายบ้านโคกประดิษฐ์บ้านโนนหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านโคกงบประมาณ เก้าล้านแปดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทโครงการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันบ้านโคกหมู่ที่สองโดยก่อสร้างห้องน้ำแบบห้าห้องจำนวนสามหลังงบประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทรวมเงินงบประมาณ สี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทว่าที่ร้อยโทณัฐพงษ์พรพุทธิพันธ์กล่าวต่ออีกว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการสัญจรของประชาชนหลังจากประสบปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อและครุขระจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและเป็นการสร้างความสะดวกสบายในการติดต่อราชการไม่ว่าจะเป็นเดินทางมาโรงพยาบาลโรงเรียนหรือการลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดนอกจากด้านถนนหนทางแล้วคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคกยังให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาด้านการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนโดยให้ความสำคัญในทุกด้านในการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะภัยแล้งเน้นการป้องกันดีกว่าแก้อบต.บ้านโคกยังได้มีการเตรียมการจัดหาน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียงเติมใส่แหล่งกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของประชาชนไว้ตลอดรวมทั้งด้านการป้องกันโรคโควิด สิบเเก้า ได้มีการจับมือร่วมกับหน่วยบริการด้านสาธารณสุขในพื้นที่เพื่อให้ความรู้และแจกจ่ายอุปกรณ์ในการป้องกันสำหรับประชาชนอยู่ตลอดเวลาและการพัฒนาให้มีแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนอีกด้วย